สวัสดีค่ะ สวยๆนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เราจะมาแนะนำสินค้าไทยที่มีจำหน่ายในต่างแดนนะคะ หาซื้อไม่ยากค่ะ วันนี้เรามีสินค้าใหม่มาแนะนำนะคะ อาจจะตู้เราอธิบายไปแล้วหนึ่งตู้ ตู้ที่สองเรายังไม่ได้แนะนำอะไรนะคะ แต่ขอเบรกขั้นกลางก่อนนะคะ เพราะว่ามีสินค้าใหม่มาแนะนำนะคะ วันนี้คือมีบิลมานะคะ รายการเลยเมื่อกี้ก่อนหน้านี้เราก็จะมีของสดแนะนำไปแล้วนะคะ ของสดแช่แข็งพวกสาวขอนแก่นพวกปลานะคะ ต่อไปนะส่วนสินค้าสดแช่แข็งนะคะ สามารถ ว่าเรามีสินค้าอะไรบ้างนะคะ พร้อมส่งนะคะ ที่ www.mythaishop.nl ค่ะ หมวดสินค้า ปลาและเนื้อสัตว์นะคะ เป็นของแช่แข็งนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาดูสินค้ากล่องต่อไปกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ เปิดเลยนะคะ ขอเช็คนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรมาบ้าง ก็จะไปเช็คไปด้วยกันเลยนะคะ กล่องนี้นะคะ เฮ้ยเขาบอกว่า smiling fish นะคะ โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอปรับกล้องนิดนึง ต่อไปก็จะยืนละ ไม่นั่งละ <laughs> นะคะ อันนี้เป็น smiling fish นะคะ อ้าว นี่ไปไหนนะคะ อันนี้เป็น smiling fish นะคะ smiling fish มันน่าจะอะไรนะ นะคะอะไรดีนะคะ ขอเช็คแบบนึงนะคะนี่คือนะคะ ปลากระป๋องตา ปลายิ้มนะคะ อันนี้เขาบอกว่า makreel in tomato sauce tomato sauce คือ ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศนะคะ นี่ของปลายิ้มนะคะ ตราปลายิ้มนะคะ ขนาดบรรจุอยู่ที่ เน็ตควิก155 กรัมนะคะ 93 กรัม 155 กรัมนะคะ นี่ค่ะ ปลายิ้มนะคะ ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศตราปลายิ้มนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งค่ะ ส่วนราคาก็ขอทำราคาก่อนนะคะ จะได้เอาลงหน้าเว็บให้นะคะที่ www.mythaishop.nl ค่ะนะคะ มาแล้วนะคะ ปลากระป๋องตาปลายิ้มนะคะ ปลายิ้ม ปลายิ้ม ปลา ซาดีนในซอสมะเขือเทศนะคะ นี่นะคะ เอานี่ก่อนนะคะ เปิดแล้ว รอเอาขึ้นนะคะ รอขึ้นของนะคะ นี่เปิดแล้วนะคะ มีมาไม่เยอะนะคะ นี่คือลังเข้านะคะ มาเป็นลังนะคะหนึ่งลังมีหนึ่งลังขนาดบรรจุอยู่ที่24กระป๋องนะคะ เก็บก่อนนะคะปลายิ้มนะคะ อันต่อไป อันนี้คือลัง ยังไม่เก็บนะคะ นี่คือลังนะคะ ที่เปิดไปเมื่อกี้นะคะ อันต่อไปนะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะโอ้ยกไหวไหมเนี่ย อยากโชว์จังเลย อยากยกโชว์จังเลย อู้ ตราชาวนาค่ะ เดี๋ยวนะคะ มันคืออะไรเอ่ย แป๊บนึงนะคะ ขอเก็บก่อน ไม่ได้ใช้นะคะเพราะว่าแม่ค้าเป็นคนที่ไม่ค่อยจะชอบนั่งเท่าไหร่ชอบที่จะยืนมากกว่า คราวนี้น่าจะเป็น อ๋อนี่คือเส้นจันทร์นะคะ เส้นจันทร์ค่ะเส้นจันทร์นะคะ เส้นจันทร์ เส้นก๋วยเตี๋ยวจานตราชาวนานะคะขนาดเส้น1มิลลิเมตรนะคะเพราะสั่งไปมี2ขนาดคือ1มิลกับ3มิลรู้สึกว่า3มิลจะไม่มานะคะเขาแจ้งมาดีๆว่ามันหมดนะคะรอสินค้าเข้าล็อตหน้าแต่1มิลนะคะ1มิลเหมาะทำก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะคะ หรือจะไปผัดไทยก็อร่อยส่วนใครที่ชอบผัดไทยเส้นใหญ่ก็น่าจะเป็นอยู่ที่เส้น3มิลนะคะแต่ของเราหมดนะคะเส้น1มิลก็ผัดได้นะคะแต่เส้น1มิลเนี่ยทำก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กอร่อยมากนะคะเส้นจันทร์นะคะมีความเหนียวนุ่มนะคะคนไทยที่เรากินประจำเราจะรู้กันว่าเส้นยี่ห้อนี้ก็โอเคเป็นสินค้าไทยนะคะ Made in Thailand นะคะ เส้นจันทร์ค่ะนะคะตราชาวนาค่ะ สินค้ามีพร้อมส่งนะคะอัปเดตที่หน้าเว็บค่ะทั้งจำนวนสินค้าและราคานะคะ ต่อไปค่ะอ๋อเส้นนี้อยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหมคะขนาดบรรจุที่400กรัมค่ะ400กรัมนะคะ400กรัมค่ะ เส้นตัดนะคะเป็นแบบเส้นตัดนะคะเส้นตรงตัดนะคะ โอเคค่ะต่อไปเลยนะคะเดี๋ยวขอแป๊บนึง งานเลเบอร์จริงๆนะคะเนี่ย โอเคต่อไป แต่เส้นตัวนี้แต่จะเปิดให้ดูจำนะคะที่จริงนะคะจะสั่งมาทำขนมนะคะแต่อยากโชว์นะคะ แต่อยากโชว์บอกว่าเรามี เพราะว่าเรามีนะคะแต่ว่าอันนี้แม่ค้ากะว่าจะสั่งมาใช้เอง เพราะว่า นี่คือนะคะแป้งอเนกประสงค์ตรา กบนะคะแป้งตรากบนะคะคือปกติแป้งอเนกประสงค์ก็จะมียี่ห้อที่รู้จักกันคือยี่ห้อตาว่าวนะคะแต่เราจะได้แป้งอเนกประสงค์ตรากบมาเพราะว่าตาว่าวมันไม่เข้ามานะคะไม่ทราบเหมือนกันว่าติดปัญหาอะไรแต่ว่าเนเธอร์แลนด์แต่ก่อนฮอลแลนด์เนี่ยเคยมีแป้งตาว่าวเข้ามานะตรงสีฟ้าแต่ช่วงนี้ไม่เห็นเลยหายากมากก็แต่เห็นเขามีตัวนี้เข้ามานะเป็นแป้งตรากบนะคะ ก็คือเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์เหมือนกันนะคะ ที่แม่ค้าไม่ได้สั่งมาเยอะแล้วกลับมาจะใช้เองเพราะว่ารู้สึกว่า ก็คือเอามาใช้เองแหละว่าจะทำขนมนะคะว่าจะทำโครงแคงทำ อะไรนะเครื่องริปอก กะหรี่ปั๊บนะคะก็คือใช้แป้งตัวนี้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะส่วนมันจะมีอีกแป้งอีกตัวหนึ่งมันจะเป็นแป้งสาลีพิเศษชนิดพิเศษจะเหมือนกันกับแป้งตาบัวแดงนะคะจะเป็น แป้งตาบัวหิมะนะคะตัวนั้นจะแป้งเป็นแป้งเนื้อ ละเอียดเบาแล้วก็ฟูพิเศษสำหรับทำซาลาเปานะคะแต่ตัวนี้เป็นสาลีพิเศษจะเหมือนกันคุณสมบัติเหมือนกับแป้งตาว่าวนะคะตัวนี้ก็จะเอามาทำขนมนะคะตัวนี้ โอเค ให้ดูแป้งตาอันนี้แป้งตากบนะคะแป้งสาลีอเนกประสงค์ตากบนะคะ ต่อไป ขนาดบรรจุเหรอคะขนาดบรรจุอยู่ที่1 กิโลต่อถุงนะถุงละบรรจุ1 กิโล ลังนี้คือ อ๋อแม่ได้นี่มาด้วย น้ำราดไข่ลูกเขยนะคะสำหรับใครที่ชอบกินไข่ลูกเขยหรือมีเมนูไข่แต่ว่าไม่รู้จะทำอะไรกินดีก็ทำไข่ลูกเขยได้นะคะแล้วมีปัญหาคือโดยส่วนตัวแม่ค้าเองคือเวลาทำน้ำราดไข่ลูกเขยไม่เคยสำเร็จเลยนะคะ คือด้วยว่าเราทำไม่เป็นหรือด้วยว่าอะไรมันผิดยังไงน้ำมะขามไม่ได้น้ำปลาไม่ได้น้ำตาลไม่ได้ไม่ทราบแต่ว่าถ้าใช้ตัวนี้ อร่อยชัวร์ค่ะแน่นอนนะคะสินค้าตัวนี้นะคะน้ำราดไข่ลูกเขยค่ะแค่ต้มไข่แล้วก็ไปทอดแล้วก็เอาน้ำตัวนี้ราดเข้าไปก็อร่อยแล้วนะคะทำง่ายมากนะคะอันนี้คือของโลโบค่ะการันตีรับประกันความอร่อยนะคะใครเคยใช้เคยกินรู้ดีนะคะว่าน้ำราดไข่ลูกเขยเราไม่ต้องไปเคี่ยวน้ำปลาให้เหม็นบ้านนะคะน้ำปลาเคี่ยวไม่ให้เหม็นบ้านแล้วถ้าอัตราส่วนไม่ได้มันก็ไม่อร่อยแต่ของเขานี่คือรสชาติอร่อยชัวร์นะคะ ได้กินแน่นอนนะคะอร่อยแน่นอนนะคะน้ำราดไข่ลูกเขย ปรุงสำเร็จค่ะเอาคือเทราดได้เลยนะคะขนาดบรรจุเหรอคะขนาดบรรจุอยู่ที่270กรัมค่ะ นะคะทำเยอะก็ได้ทีนึงทำน้อยก็ได้ 2-3 ครั้งแหละนะคะอร่อยมากๆนะคะก็ไม่ใครเคยกินแล้วเคยทำแล้วกินประจำนะคะอร่อยค่ะง่ายๆนะคะ โอเคค่ะแล้วลังต่อไปเลย เปิดทุกลังนะคะ ส่วนไวๆนะคะ ไวๆตัวนี้มามัดหนึ่งนะคะมัดหนึ่งเขาจะมาหนึ่งมัดนะคะเขาจะขายเป็น bundle เราจะไม่ได้สั่งมาลังเดียวนะคะเราจะสั่งมาเป็นมัดนะคะ เราได้มามัดหนึ่งนะคะ มัดหนึ่ง มันคือยังไงเอ่ยมันเป็นกล่องแบบนี้ใครเห็นไหมใบไวใบกล่องแบบนี้คือยังไงนะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ ใบกล่องแบบนี้คือยังไง ใบกล่องแบบนี้คือยังไง ใบกล่องแบบนี้คือไวไวแม่ค้าจะเรียกว่าไวไวซองแดงนะคะ ไวไวต้นตำรับค่ะเป็นไวไว original คือเขาเรียกว่าไวไว ดั้งเดิมอ่ะเขาเรียกว่าสูตรดั้งเดิมแต่แม่ค้าจะเรียกว่าไวไวซองแดงเพราะเขามีซองเหลืองซองแดงซองส้มอะไรเงี้ยหรือควิกหรือต้มโค้งอะไรเงี้ยแม่ค้าจะเรียกว่าไวไวซองแดงนะคะคือไวไวรสดั้งเดิมค่ะนะคะมีไม่เยอะนะคะมาแค่มัดเดียวเองนะคะ ขนาดบรรจุที่60กรัมค่ะนะคะ ยกลังยังทันนะคะถ้าใครจะยกลังยังทัน ราคาที่หน้าเว็บเลยนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่ลงเดี๋ยวสักหน่อยไปลงนะคะยกลังยังทันนะคะเพราะหลังจากยกลังไปแล้วนี่มันก็จะมีลังอีกไม่กี่ลังนะคะ โอเคค่ะแป๊บหนึ่ง ยกลังยังทันนะคะถ้าช้าใครเอาไปก่อนก็จะได้ซื้อแบบก็จะมีแบบเป็นซองให้นะคะเพราะว่าเราจะมียกลังแค่ไม่กี่ลังนะคะเราจะมียกลังแค่ไม่กี่ลัง โอเคค่ะต่อไปนะคะสินค้าตัวต่อไปค่ะ ที่เข้ามาวันนี้นะคะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะ ไม่ใช่ pre-order ค่ะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะ สั่งแล้วส่งพร้อมส่งเลยนะคะ อันนี้คือนะคะอ่านได้ไหม นี่คือน้ำจิ้มซุกี้ค่ะ น้ำจิ้มซุกี้น้ำจิ้มซุกี้ของโลโบนะคะสไตล์ซุกี้ซอสนะคะ เป็นน้ำจิ้มซุกี้ของโลโบนะคะ ขนาดบรรจุที่เท่าไหร่นะคะ ขอดูแป๊บหนึ่งที่ 260 กรัมค่ะ พร้อมอร่อยนะคะ จิ้มปุ๊บอร่อยปั๊บทำกินปุ๊บก็อร่อยปั๊บนะคะ อร่อยได้ทุกเมื่อนะคะ น้ำจิ้มสำเร็จของโลโบค่ะนะคะสินค้ามีพร้อมส่งค่ะ นะคะ โอเค แล้วสินค้าตัวต่อไปนะคะ นี่คืออะไร นี่คืออะไรเอ่ยแป๊บนึง สินค้าเพิ่งเข้ามาวันนี้นะคะนัดไว้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วตั้งแต่อาคารที่แล้วพอดีว่า ผิดพลาดได้ไหมอ๋ออันนี้คือ ผักกาดดองตา นกพิราบนะคะ เดี๋ยวอ่านแป๊บหนึ่ง ผักกาดดองตานกพิราบ Pigeon Brand นะคะผักกาดดองเปรี้ยวนะคะ จะไปทำอะไรกินข้าวขาหมูเนาะแล้วไปหั่นเป็นผักเคียงกินกับขนมจีนก็อร่อยกินกับข้าวขาหมูเอาไปต้มเกี๊ยวฉ่ายก็อร่อยนะคะผักกาดดองเปรี้ยวค่ะตานกพิราบนะคะยี่ห้อดั้งเดิมของไทยเรานะคะ รู้ว่าไม่เละแน่นอนไม่เหม็นหืนนะคะ ตัวนี้ เนื้อของ กาดเนี่ยจะกรอบนะคะ เป็นที่รู้จักนะคะยี่ห้อนี้คุณภาพเขาการันตีนะอยู่กับครัวไทยมานานนะคะ ถุงนี้บรรจุเท่าไหร่นะคะถุงนี้บรรจุอยู่ที่350 กรัมค่ะนะคะผักกาดดองเปรี้ยวตานกพิราบนะคะ ต้มเกี๊ยวฉ่ายก็อร่อยนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะขอเปิดลังต่อไปเลยนะคะจะได้ไม่เสียเวลา ลังต่อไป เอา อันนี้คือ อะไรเอ่ยนี่คือซีอิ๊วดำนะคะไม่ใช่ซีอิ๊วดำหวานซีอิ๊วดำหวานเขาจะฉลากสีแดงนะคะอันนี้ฉลากสีส้มนะคะที่บ้านเราก็ที่เราไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ให้มีซีอิ๊วดำตั้งบนโต๊ะแล้วก็เหยาะใส่ก๋วยเตี๋ยวเพื่อให้น้ำมันสีดำๆเพื่อให้น้ำมันสีสวยขึ้นมาจะเป็นตัวนี้นะคะแล้วก็ที่นี่เห็นมาแล้วเด้อแม่ค้าหมูปิ้ง <laughs> แม่ค้าหมูปิ้ง ซีอิ๊วดำสีส้มมาแล้วจ้านะคะมาเอาได้นะคะมาแล้วมาแล้วนะคะสั่งมาเผื่อหลายกลังอยู่มาหลายร้านเพราะว่ามีร้านอินโดเขาก็มาสั่งไปเขาเอาไปทำข้าวผัดสุรินามข้าวผัดอินโดที่สีเข้มมาค่ะเขาใช้ซอสตัวนี้ละใส่นี่เขามาสั่งไว้เหมือนกันว่าถ้าของมาโทรบอกด้วยไลน์บอกด้วยนะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะซีอิ๊วดำตัวนี้นะคะตราเด็กอ้วนที่เราได้มานะคะจะเป็นซีอิ๊วดำที่มันจะมี ดำหวาน สีแดงดำเค็มสีเหลืองแต่ตัวนี้จะดำสีสวยไม่มีรสนะคะจะให้สีสวยแค่นั้นเองนะคะตัวนี้จะเหมาะเอาไปใช้ทำหลากหลายเมนูที่ใครรู้ก็ใช้ได้นะคะว่าทำอะไรบ้างแต่ตัวนี้เป็นซีอิ๊ว ฉลากสีดำโอ้ไม่ใช่สีดำซีอิ๊วดำฉลากสีส้มนะคะ นี่ค่ะก็คือเอาไปหมักหมูทำหมูปิ้งหมูสเต็กหมูปิ้งนะคะหรือว่าเอาไปทำผัดซีอิ๊วที่ให้มันออกมาทำสีสวยๆแล้วก็เอาไปหมักหมู เอาไปทำข้าวผัดอะไรเงี้ยค่ะที่โบราณที่สมัยเราเป็นเด็กที่มันทำให้สีดำคือซีอิ๊วตัวนี้นะคะบ้านเราก็เรียกว่าซีอิ๊ว05นะคะแต่จะเป็นสีส้มนะคะมาแล้วค่ะมาเอาได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะได้ไลน์บอกด้วยที่เขาสั่งกันไว้นะคะ อ๋อขนาดบรรจุเท่าไหร่เอาลืมบอกไปขนาดบรรจุที่960กรัมค่ะนะคะกี่มิลลิลิตรขนาดบรรจุ960กรัมเขาไม่บอกเป็นมิลลิลิตรมันอยู่ที่กี่มิลลิลิตรดี960กรัม33ออนซ์ ก็ประมาณ กี่มิลก็จะ600-700มิลลิลิตรนี่แหละขวดประมาณนี้นะคะ โอเค โอ้ยหนัก หนักนะคะเนี่ยนะคะต้องยกนะคะเนี่ยหลังแอ่นนะคะเนี่ย ปุ๊บ แป๊บนึง จะได้ขึ้นชั้นวางนะคะได้หาง่ายๆนะคะ อันต่อไป ตัวต่อไปนะคะเอามีดเอาไปทิ้งไหนแล้วล่ะ ก็ตัดอยู่คนเดียวแล้วก็เอาทิ้งอยู่คนเดียวก็หาไม่เจออยู่คนเดียวนะคะ ไป อ่ะจริงๆอ่ะ มีดไปไหนอ่ะ ก็ตัดอยู่คนเดียว อุ้ย ก็อยู่กันอยู่แค่นี้เอาเนี่ยมันตกเข้าไปในร่องค่ะหาไม่เจอโอเคค่ะร่างต่อไปนะคะ อ๋ออันนี้จะเป็นสินค้ารวมค่ะ อ๋อ ที่หนึ่งนี่คือ ชุดทำข้าวมันไก่นะคะ ชุดทำข้าวมันไก่ตามเซตนี้ทำกินได้เลยอร่อยนะคะชุดทำข้าวมันไก่ของโลโบนะคะ นี่เลยค่ะนะคะ ชุดสำเร็จค่ะ ใส่ตามนี้คลุกข้าวหุงข้าวได้เลยออกมาอร่อยชัวร์แน่นอนนะคะชุดทำข้าวมันไก่ค่ะสินค้ามีพร้อมส่งนะคะเดี๋ยวรออัปเดตที่หน้าเว็บนะคะ ชุดทำข้าวมันไก่ค่ะ แล้วก็มีอะไรมาอีก อันนี้ก็ชุดทำข้าวมันไก่นะคะ อ๋อใครที่ทำลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นเด้งนะคะผงแอคคอร์ดนะคะมาแล้วค่ะ ผงแอคคอร์ดนะคะสำหรับทำเมนูฮอทดอกเมนูลูกชิ้นทั้งหลายแหล่นะคะไส้กรอกนะให้ ได้ให้มันเด้งดึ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 งเพื่อความอร่อยนะคะคือตัวนี้ค่ะผงแอคคอร์ดมาแล้วนะคะ พร้อมส่งค่ะ อ้ออีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เห็น ตามหากันบ่อยเลยใครบางคนที่ชอบกินพะโล้แต่ขี้เกียจไปเคี่ยวน้ำตาลไปทำสูตรโบราณยากๆนะคะ ผงพะโล้ผงปรุงเขาเรียกว่าเครื่องพะโล้ไทยปรุงสำเร็จนะคะพร้อมใช้ค่ะ แค่เทใส่น้ำแล้วก็ต้มแล้วก็เอาไข่เอาหมูเอาไก่ลงก็ได้กินแล้วนะคะ สูตรนี้นะคะ เป็นผงพะโล้ปรุงสำเร็จนะคะนี่สินค้ามาแล้วนะคะ มาแล้วค่ะนะคะ แต่ของอร่อยดีไม่มีนะเราจะได้ของโลโบมาแทนโลโบยังเข้ามาได้นะคะอร่อยดีไม่ได้มาแล้ว แต่เรามีของโลโบค่ะ อร่อยเหมือนกันนะคะ ต่อมาก็จะเป็นอ่อนผงพะโล้นะคะ นี่ก็คือ ผงสเต๊ะนะคะ นี่คือผงสเต๊ะ สเต๊ะนะคะผงหมักสเต๊ะนะแบบ อันนี้ขนาดบรรจุที่100 กรัมนะคะ ตัวนี้ก็จะมีผงสเต๊ะแล้วก็มีซอสมีปิ้นดาเชาที่อยู่ข้างในให้แล้วนะคะซอสเนี่ยน้ำจิ้มสเต๊ะก็อยู่ในนี้ด้วยนะคะแต่อยู่ในเซตเดียวนะคะ ถ้าเป็นซองบรรจุ35 กรัมจะมีแค่ผงสเต๊ะนะคะ แต่ถ้าเป็นซอง100 กรัมเขาจะมีผงสเต๊ะด้วย แล้วก็จะมีน้ำจิ้มด้วยนะคะ เซตนี้สำเร็จนะคะ นี่แหละค่ะสินค้ามาแล้วนะคะ จิ้มสเต๊ะนะคะ โอเคค่ะนี่ค่ะน้ำจิ้มสเต๊ะ ค่ะลองดูนะ เกิดความสงสัยว่าน้ำจิ้มข้าวมันไก่อีฉันทำไมไม่มา ต้องไปเช็คในบิลนะ ของมันมากี่อย่าง ต้องไปเช็คในบิลนะคะของมันมากี่อย่าง เกิดความสงสัยว่าเหมือนของไม่ครบ เหมือนของมันมาน้อยจัง เกิดความสงสัยว่าของมาไม่ครบ รู้สึกว่ามันจะจำได้ว่าเราสั่งไปหลายอย่างกว่านี้มันทำไมมาแค่นี้ อ๋อนี่ค่ะฮัลโหลฮัลโหล น้องคนไทยที่สั่งไว้นะคะชอบมากเลยแป้งกล้วยทอดมาแล้วนะคะ คือตามที่เคยทำนะหนึ่งซองใช้กล้วย3ลูกของกล้วยบักบานานนะคะที่ลูกใหญ่ๆกล้วยสำหรับทำกล้วยทอดนะคะของที่นี่ใช่ไม่ใช่กล้วยหอมตามซูเปอร์นะคะแต่เป็นกล้วยลูกใหญ่ๆที่เป็นลูกเหลี่ยมๆนะคะ คือกล้วยบักบานานคือ ถ้ามันเขียวยังใช้ไม่ได้เหลืองก็ยัง ไม่โอเคถ้าเขาเริ่มมีเหลืองมีเหลืองด้วยมีดำด้วยเริ่มดำเริ่มงอมสามารถทำกล้วยทอดได้นะกล้วยตัวนี้จะเป็นกล้วยสำหรับทำกล้วยทอดนะคะเขาเรียกว่าบักมานานคือกล้วยสำหรับทำกล้วยทอดคือถ้าโดนน้ำมันโดนความร้อนและความหวานเขาจะออกมาอยู่ในแป้งแล้วจะทำให้กล้วยทอดของเราอร่อยนะคะแต่ว่ากล้วยตัวเนี้ยไม่แนะนำให้เอาไปทำ นึ่งไปทำข้าวต้มก็ไม่ได้เอาไปนึ่งก็ไม่ได้เอาไปทำเมนูอื่นทำขนมกล้วยเนี้ยไม่โอเคเพราะว่าเวลาเขาโดนความร้อนถ้าเอาไปนึ่ง มันจะหดตัวเข้าแล้วความหวานหายไปหมดเลยไม่อร่อยอะค่ะก็คือกล้วยตัวนี้เขาเรียกว่าบักมานาน สำหรับเหมาะสำหรับทำกล้วยทอดนะคะบอกว่ากล้วยบักมานานของที่นี่ที่เราหาได้ตามร้านตุรกีหรือว่าตามตลาดนะคะกล้วยลูกใหญ่ๆสีดำๆเหลืองๆขาวๆสีเหลืองๆดำๆถ้าเขียวๆนั่นคือยังดิบอยู่นะคะเขาเหลืองค่อนข้างไปทางดำเขาจะอร่อยมาก จะทำหนึ่งซอง ใช้3ลูกนะคะใช้ได้3ลูก1ซองบอกว่าการันตีความอร่อยนะคะใครเคยใช้แล้วอร่อยมากๆนะไม่ต้องไปผสมอะไรมากมายแค่ใส่น้ำก็ทอดเลยได้กินเลยนะคะเขาจะใส่มาพร้อมแล้วทั้งเม็ดงาทั้งคือส่วนผสมเป็นแป้งเขาเรียกว่าแป้งชุบกล้วยทอดนะคะ Banana Fritter Butter Mix กล้วยแขก นะคะคือเขาผสมมาสำเร็จแล้วแค่ใส่แค่น้ำเข้าไปก็ทอดได้อร่อยนะคะตามสูตรด้านหลังเลยค่ะนะคะของโลโบค่ะตัวนี้อร่อยนะคะ ต่อไปนั้น อ๋อเราจะมีเพิ่มมาอีกตัวนะคะจะเป็น โจ๊กกุ้งนะคะของมาม่านะคะโจ๊ก กึ่งสำเร็จรูป พร้อมมีกรอบในซองนะคะมาม่านะคะ โจ๊กกุ้งนะคะมาแล้วค่ะนะคะ ของมาไม่เยอะนะคะโจ๊กกุ้ง50 กรัมค่ะ1ซองนะคะมาม่าโจ๊กกุ้งขนาดบรรจุซองขนาด50 กรัมนะคะ อาหารเช้าอร่อยค่ะง่ายๆนะคะ เกิดความสงสัยว่า ของมาไม่ครบนะคะ ใช่แล้ว โอเคค่ะสินค้าที่เปิดมาตามนี้นะคะแม่ค้าขอเช็คสต็อกแป๊บหนึ่งขอเช็ครายการตามบิลนิดนึงว่าสั่งไปมันอีกยอดหนึ่งเราจ่ายตังไปแล้วแล้วคราวนี้แต่ของมันมาไม่ครบแล้วมันจะทำยังไงกับยอดบิลนะคะขอเช็คของแป๊บนึงนะคะโอเคค่ะของมาตามนี้นะคะเดี๋ยวไลฟ์หน้าก็จะมาตู้ที่2ต่อนะคะแต่ตอนนี้เปิดกล่องให้ดูแค่นี้ก่อนสินค้ามีพร้อมส่งค่ะนะคะขอทำแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะลงหน้าเว็บให้สินค้าร้าน My Thai Shop นะคะ www.mythaishop.nl นะคะเดี๋ยวแปะให้นะคะล่างคลิปเลยด้านล่างคลิปเลยนะคะหยิบออนไลน์สั่งออนไลน์จ่ายออนไลน์ถ้ารอรับสินค้าที่บ้านนะคะถ้าทำ ตามขั้นตอนสำเร็จถูกต้องก็คือรอรับสินค้าที่บ้านได้เลยนะคะหากทำไม่เป็นทักแม่ค้ามาค่ะแม่ค้าอธิบายได้สอนได้บอกได้นะคะ โอเคค่ะตามนี้ละกันค่ะถ้างั้นคลิปนี้ขอลาก่อนสวัสดีก่อนนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะแนะนำสินค้าไทยนะคะหาได้ในต่างแดนค่ะ